แย่งกันกินนมซุมื้อซุมื้อสำหรับไอ้แมวเด็กน้อยนี่เนาะ กะเห็นซุมื้อน่ะ ตื่นมายามใดกะเห็นแต่เสียงแง้วแง้วแง้ว กะว่าเป็นหยังที่ไหนได้กะฮ้องแย่งกันกินนมน่ะ มีอยู่สามโตนี่ล่ะ ญาติกันอยู่นี่ล่ะ กะเต้านมแม่น่ะ ก็คือจั่งมีหลายเต้าอยู่นะ ก็พากันไปนั่งญาติ นอนญาติกินอยู่แต่หัวเดียวๆ นั่นล่ะ ตั้งแต่แรกเกิดกันแล้วเด้ สำหรับแมวสามตัวนี่ แต่พอใหญ่ขึ้นมาน่ะ พอใหญ่ขึ้นมาสักพักหนึ่งเนี่ย รุ่นนี้น่ะ ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยกะบ่แย่งกันแล้วนะ กะฮู้จักแบ่งปันน่ะนะ แบบว่าบ่แย่งกันแล้วน่ะนะ แต่กะมีแย่งกันอยู่เป็นบางครั้งอะนะ หน้าแต่ละโตนี่เป็นแผลเบิดเด้ ข่วนกันน่ะ ญาติกันกิน ข่วนกันกิน แล้วก็ข่วนหน้าข่วนตากัน เป็นแผลเบิด บางวันน่ะ ได้เลือดอาบก็มี ไอ้ตัวน้อยๆ ขาวๆ นี่ ก็เห็น เอ้า คือมีสีแดงๆ ว่า โอ้ ข่วนกันน่ะนะ ข่วนกันญาติกันกินนม แมวน้อย แมวน้อย ยังไม่ถึง 10 วันเลยเนี่ย ประมาณ 8-9 วัน เนี่ย ลืมตาดูโลกแล้ว มีอยู่สามโต มีอยู่สามโต สำหรับไอ้แม่นี่เนาะ แล้วกะแต่ละโตกะหน้าตาเป็นคนละแปนเด้ เหมือนมากันคนละพ่อนะ แต่ว่าเวลาคลอดน่ะ คลอดมาไล่ๆ กันนั่นล่ะ ไอ้โตดำๆ อยู่ข้างหลังนู่นจะคลอดก่อนหมู่ แล้วก็มาโตเนี่ย โตดำๆ นี่ ไอ้โตขาวนี่เป็นคลอดสุดท้ายน่ะ โตขาวน่ะน้องเล็ก นี่คลอดก่อนหมู่ โตนี้นี่ พี่ใหญ่เขา แล้วก็มาโตลายๆ โตดำๆ แล้วก็มาโตขาว คลอดไล่ๆ กันมา สามสาวนะจ๊ะ สามสาว ไอ้ท้องเดียวกัน สามพี่น้องท้องเดียวกันนะ แต่ว่าหน้าเพิ่นน่ะไปคนละแปนกันเลย เหมือนมาคนละโลก เหมือนมาคนละพ่อเลยนะ ดูหน้า ดูหน้าน้องแมวนะ น้องแมว ยังบ่ถึง 10 วันเนาะค่ะ กำลังน่ารักนะ กำลังหน้าตีนะ นี่ ยังคลานตอแตะตอแตะอยู่ ยังแย่งกันกินนมอยู่เนี่ย ยังห่างแม่บ่ได้เด้ ห่างนมแม่บ่ได้เลย พอแต่ฮู้เมื่อขึ้นมาก็เอาหัวมุดหานมไว้ก่อน พอแต่ฮู้เมื่อขึ้นมาก็มุดหานมไว้ก่อน แมววัยนี้เนาะ ยังบ่ถึง 10 วันเด้อค่ะ สำหรับวัยนี้นะ วัยนี้ประมาณ 8-9 วันนี่ล่ะ กำลังน่ารักเนาะ พามาเบิ่งแมวน้อยเด้อค่ะ พามาเบิ่งแมวน้อย แมวน้อยกินนมเนาะค่ะ อายุ 9 วันนะ อายุ 9 วัน 9 วันนี่ก็ลืมตาดูโลกเต็มที่แล้วนี่นะ คลานได้ย่างได้ คลานได้ย่างได้แล้วล่ะ สำหรับแมวน้อย 9 วันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งความน่ารักของแมว แมวกินนมเนาะค่ะ แมวกินนม มุดไปทั่วแหละ สิเข้าทางใดก็บ่เข้า มุดไปทั่ว เข้าทางหลังแหน่ เข้าทางหน้าแหน่